สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้อง มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆของผานกเค้า ที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ เป็นเส้นทางก่อนจะผ่านหน้าผานกเค้าไปอำเภอชุมแพขึ้นจังหวัดขอนแก่นครับ ก็เลยพาพี่น้องมาสัมผัส มาชมวิวธรรมชาติบริเวณนะครับ ที่หน้าผาที่บ้านผานกเค้า ตำบลผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยนะครับ ที่เห็นไกลโพ้นนั่นคือผานกเค้าตอนเช้าครับพี่น้อง มายศแวะเติมน้ำมันนะครับ ซื้อของพาครอบครัวซื้อของนะครับ ซื้อนั้นซื้อนี้ก่อนที่จะเดินทาง เป็นจังหวะยาวๆกะเลยได้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆของภูเขาภูผาต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผานกเค้าครับพี่น้อง มองเห็นสุดไกลโพ้นนะครับ นี่คือบรรยากาศบริเวณแถบๆอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดแห่งขุนเขาแห่งทะเลหมอกที่มีบรรยากาศสภาพอากาศที่เย็นสบายนะครับ ต้นไม้น้อยใหญ่กะสวยงามตระการตานี่คือบรรยากาศอีกที่หนึ่งของผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยครับพี่น้อง มหายศพาเที่ยว ได้มีโอกาสแวะพักนะครับ จอดรถจอดล่าซื้อของต่างๆนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสนำเสนอนะครับ ผานกเค้าซึ่งเป็นหน้าผาสูงและเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องที่อยากจะมาจังหวัดเลยก็ต้องผ่านผานกเค้าใครจะออกจากจังหวัดเลยก็ต้องผ่านผานกเค้า เอานี่คือธรรมชาตินะครับ บริเวณเทือกเขาเพชรบูรณ์หนึ่งเพชรบูรณ์สองล่ะครับพี่น้อง เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดนั่นก็คือจังหวัดเลยกับจังหวัดขอนแก่นครับ ผ่านผานกเขาลูกนี้กลับไปสู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นล่ะครับพี่น้องนะครับ เป็นบริวารของเทือกเขาหรือภูเขาสูงบ่ว่าจะเป็นผานกเขาบ่ว่าจะเป็นภูกระดึงภูเวียง ภูเขียว ภูหลวง ภูเรือ เยอะแยะมากมายสวยงามตระการตา เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดเช็คอิน ให้พี่น้องได้มาสัมผัสบรรยากาศต่างๆล่ะครับพี่น้อง ได้เห็นถึงสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศไทยว่ายังมีสิ่งต่างๆที่น่าไปท่องเที่ยวไปสัมผัสกับบรรยากาศสวยๆงามๆได้เลยครับ มหายศพาเที่ยวมานำเสนอผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งรัวๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากมหายศพาเที่ยว คลิปนี้มหายศพาเที่ยวขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ